สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันหยุดของหลายๆคนนะครับผม วันนี้นะครับผม ช่องมือใหม่ หาเงินผ่านเน็ตนะครับผม วันนี้มีเว็บดีๆมาให้เพื่อนๆอีกแล้วนะครับผม เว็บตัวนี้นะครับเป็นเว็บเคลมเหรียญ bitcoin นะครับผม เว็บตัวนี้นะครับผม เข้ากระเป๋า faucetpay นะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจแล้วนะครับผม ก่อนจะไปสมัครนะครับผมให้เพื่อนๆกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับถ้าเพื่อนๆกดติดตามเรียบร้อยแล้วนะครับผมเรามาสมัครเว็บนี้เลยนะครับผม เว็บตัวนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ทางด้านล่างนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับผม ให้เพื่อนๆกดลิงก์ทางด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเจอหน้าเว็บแบบนี้นะครับผมให้เพื่อนๆมาลงทะเบียนนะครับผม นี่นะครับผมให้ใส่อีเมลเพื่อนๆนะครับอีเมลตัวนี้เป็นอีเมลที่เพื่อนๆใช้นะครับผมและชื่อนะครับผม และรหัสผ่านนะครับผม แล้วติ๊กถูกนะครับผม และลงรายชื่อนะครับผม แล้วเขาจะส่งอีเมลมาให้เรานะครับผม ส่งมาอย่างนี้นะครับผม ส่งมาอย่างนี้ครับให้เพื่อนกดเข้าไปเลยนะครับผม กดไปแล้วนะครับผม ก็จะเข้าหน้าเว็บของเขาเลยนะครับผม นี่นะครับผมคือหน้าเว็บของ เว็บตัวนี้นะครับผมหน้าเว็บตัวนี้ก็เหมือนเรียบง่ายๆนะครับเว็บเคมนะครับผม ตอนนี้ผมมีเหรียญอยู่แค่นี้นะครับผม นี่นะครับ มีพลังงานด้วยนะครับผมพลังงานตัวนี้ใช้ ไว้ขุดนะครับผม ถ้าเพื่อนคนไหนเคยเคมหรือว่าเคยทำเว็บคล้ายๆแบบนี้เพื่อนๆก็คงรู้ว่า จะเอาไว้ใช้ยังไงนะครับผม แต่เพื่อนๆคนไหนไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับผม วิธีหานี่นะครับโทเค็นนะครับผมนี่ครับหาเหรียญง่ายๆผมพูดเป็นเหรียญแล้วกันเนาะ นี่นะครับตัวนี้หาได้นะครับผม กดเข้ามาแล้วนะครับผมเขาจะให้เพื่อนๆมาแก้แคปชั่นนะครับผม นี่นะครับผม แก้ตามเขาเลยนะครับผมอันไหนนำมาก่อนนะครับผม นี่นะครับผม แค่นี้นะครับแล้วติ๊กถูกนะครับ แล้วเรามาแก้แคปชั่นนี้อีกครั้งหนึ่งครับ เสร็จแล้วนะครับ รับรางวัลนะครับ อะไรจ๊ะ มึงแค่แคปชั่นไม่ถูกเหรอยังไงวะ เอาใหม่เอาใหม่ใหม่แก้ใหม่แล้วกันเนาะแก้เมื่อกี้ก็ถูกแล้วไม่เหรอ เอาใหม่ใหม่ใหม่ สะพานสะพานสะพาน เอาไหมเอาได้ไหม เมื่อกี้แก้ผิดนะครับ <laughs> ให้เพื่อนๆรออีก5 นาทีนะครับผมก็ จะมาทำได้ใหม่นะครับผม และอีกตัวนะครับที่ทำได้เหมือนกันครับตัวนี้ก็ทำได้นะครับผมทำเหรียญนะครับผม ตัวนี้ก็แค่ชาเหมือนกันนะครับผม บันได เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ก็ได้นะครับผม นี่ก็รอเวลานะครับ รอเวลาเหมือนกันครับนี่แค่นาทีเดียวนะครับผม ตัวนี้ก็ทำได้นะครับผม ตัวนี้ก็ทำเหรียญได้นะครับแต่เฉพาะตัวนี้นะครับผมเฉพาะตัวนี้ตัวเดียวนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับผม ไอ้พวกนี้ผมไม่รู้มันทำอะไรนะครับแต่จะรู้ว่าตัวนี้เป็นแบบสอบถามนะครับผมให้เพื่อนๆลองทำดูก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะครับแต่ตัวนี้ ง่ายๆครับตัวนี้ง่าย แค่ติ๊กตัวนี้นะครับ รอตัวนี้เต็มนะครับผม เดี๋ยวเรามาแก้ค่าชาของเขานะครับ อันไหนไม่เหมือนกันนะครับผมอันนี้ไม่เหมือนเพื่อนนะครับ อันนี้ก็ปิดไปเลยครับได้แล้วครับผม ง่ายๆนะครับ นี่ผมเหลือ2อันเนาะผมทำให้หมดแล้วกัน ตัวนี้ง่ายตัวนี้ง่าย แล้วก็ปิดไป เหลืออีกอันนึง หมดละหมดละ ตัวนี้ง่ายนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็ง่ายนะครับผมหาเหรียญง่ายนะครับ ให้ดูวิดีโอนะครับ ถ้าเหรียญเยอะวิดีโอก็ยาวนะครับผมถ้าเหรียญน้อยวิดีโอก็สั้นนะครับผมแล้วแต่วิดีโอนะครับผมแล้วแต่เหรียญที่เขาจะให้ ต่อวิดีโอนะครับผม แค่นี้เรานั่งดูเฉยๆอย่างเงี้ยครับ แล้วแก้ค่าชาอย่างเดียวนะครับผม เรียบร้อยครับได้แล้วครับ เหลืออีกอันนึงเอามันหมด ส่วนตัวนี้นะครับยากหน่อยนะครับเพื่อนๆแต่ก็ได้เหรียญนะครับผม เหรียญเยอะด้วยแต่มันยากหน่อยนะครับผม ไอตัวเนี่ยไอ2/2เนี่ยครับจะยากนะครับเนี่ย แต่ตัว1/1นี่จะง่ายนะครับเนี่ย ตัว2/2นี่เขาให้ทำได้2ครั้งนะครับผม ดูเหรียญที่เราจะได้นะครับผมตัวนี้นะครับเนี่ย และยังไม่พอนะครับผมเราจะได้พลังงานอีกนะครับผมเพื่อไปขุดนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสอนไอตัวง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับผมตัวนี้นะครับ1/1นะครับผม ของผมเด้งขึ้นมาอย่างนี้เลย มันไม่ให้ตัวนี้ทำก็ทำตัวนี้ก็ได้ ไวรัส สแกนไวรัสของผมขึ้นมานะครับ อีกเว็บนึงเหรอ ตัวนี้ไม่มี ก็รอ ทำไมมันเข้าไม่ได้วะ ตัวนี้แล้วกันฮะ ตัวง่ายตัวง่ายตัวนี้เข้าได้ บางอันอาจจะเข้าไม่ได้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็ต้องดูด้วยนะครับว่าไหนถ้ามันเข้าไม่ได้เพื่อนๆก็กดออกมาเลยนะครับผม เอาที่ตัวที่มันเข้าได้นะครับผม แต่มันได้เหรียญตามที่เขาบอกนะครับผม ไอตัว1/1ก็ง่ายๆอย่างนี้นะครับเนี่ย เราเวลาเราก็ติ๊ก ไม่มีบัญชีละเอ๊ะมันหายไปไหนหมดวะ ตัวนี้มีมั้ง นี่ก็รอนะครับ ตัว1/1เนี่ยจะง่ายที่สุดละ ส่วน2/2นี่ยาก ให้เพื่อนลองหาดูนะครับว่า1/1นะครับผม โฆษณาปิดไปนะครับ ให้มันแก้ค่าชานะครับมันมาก็ปิด มาก็ปิดนะครับ ปิดอย่างเดียว โอเคแล้วดำเนินงานต่อมาอีกก็ปิดอีกครับ เราจะเอาหน้านี้หน้าเดียวนะครับ หน้านี้หน้าเดียว ปิดเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ยอมแพ้เราเอง ก็รับลิงก์นะครับเนี่ย รับลิงก์ นี่ก็ได้แล้วนะครับผม อะไรเนี่ยผิดพลาดอะไรเนี่ย เว็บเสียอะไรนี่ อันนี้เสียหมดเลย มาเราเอายากๆดีกว่านะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ดีกว่า ยากแต่ได้เยอะนะครับผม วิธีทำก็กดนะครับ กดอย่างเงี้ย กดไปกดมาอย่างเงี้ย ดูตัวนี้นะครับ ให้ถึง6นะครับผม มันทำประมาณ12ครั้งนะครับผมกดอย่างเงี้ยกดไปกดมาอย่างเงี้ย ขึ้นมา2แล้วครับ อันนี้น่าจะกดอีก2ครั้ง3ครั้งนะ หาไปเถอะครับเพื่อนๆประมาณ12ครั้งอ่ะ <laughs> กดไปกดมาอย่างเงี้ยครับ เนี่ย มาขึ้นหน้าใหม่แล้วนะครับผม เราก็รอเวลาตัวนี้นะครับ มาอีกแล้ว เนี่ยกดประมาณ12ครั้งนะครับกดอย่างเงี้ยไปไปมาๆอย่างเงี้ย รอเวลา แต่มันได้เหรียญเยอะ ถ้าเพื่อนๆคนไหน ยอมทนทำก็ คุ้มค่านะครับผมและได้เหรียญเยอะนะครับผม น่าจะรอบสุดท้ายแล้วตอนนี้ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ ดูเหรียญของก่อนนะครับ เห็นไหมครับขึ้นมาแล้วนะครับผม นี่นะครับผม ก็คงประมาณนี้นะครับ ส่วนพลังงานนะครับเดี๋ยวเราไปดูพลังงานก่อน พลังงานของเรา พลังงานเราก็มาแค่ตัวนี้นะครับผมกดตัวนี้นะครับผม กดครั้งหนึ่งนี่นะครับ แค่นี้ก็ได้เหรียญแล้วนะครับผม รอนะครับแป๊บเดียวนะครับผม ถ้าเพื่อนๆมี พลังงานเยอะนะครับให้เพื่อนทำไปสองหน้าอย่างนี้เลยนะครับแล้วกดมาอย่างนี้เลยครับ ปล่อยมันทำงานไปนะครับ เปิดสองหน้าเลยนะครับ แล้วก็กลับมาดูมันอีกครั้งหนึ่ง ปล่อยมันทำงานไปนะครับ เสร็จแล้วมันจะหมุนนะครับ แล้วเรามาลองดูว่ามันจะใช้พลังงานเยอะขนาดไหนนะครับ อ๋อครั้งละ10นะครับผม เหรียญเราก็จะเข้ามานะครับผมเราก็เปิดหน้านี้ทิ้งไว้เรื่อยๆนะครับ จนมันหมดนะครับเหรียญเรา จนพลังงานเราหมดนะครับผม เพื่อนๆก็มาทำไอ้พวกนี้เรื่อยๆนะครับผมไอ้ตัวนี้ทำเพิ่ม ปล่อยมันขุดไปนะครับ นี่ผมก็มาแก้คาชาใหม่ ทุกๆ5 นาทีนะครับตัวนี้ เด้งไปไหนอีกแล้วเนี่ย ชอบไปจังเลย เอาหายอีกแล้ว เอาใหม่ก็ได้ รอตัวนี้ขุดแล้วกัน เรามาการถอนกันดีกว่านะครับผมพอละ เริ่มงงแล้ว อันนี้ผมมี นี่นะครับเหรียญแล้วกันนะครับผมไม่พูดว่าโทเค็นแล้วกันนะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาแลกให้เพื่อนๆดูนะครับผม ให้เพื่อนเลื่อนลงมาด้านล่างเลยนะครับผม อันนี้คือการแลกนะครับผม เข้ากระเป๋า faucetpay นะครับผม เพื่อนๆจะ แลก bitcoin นะครับนี่นะครับ อันนี้ก็ได้แค่ นี่ครับ ส่วนตัวนี้นะครับผม Litecoin นะครับผมก็ได้เยอะอยู่นะครับผม ผมคิดว่าถ้าเพื่อนๆสะสมไว้แล้วมันแลกทีเดียวน่าจะได้เยอะกว่านะครับผม แต่เว็บตัวนี้ถอนได้จริงนะครับผมเดี๋ยวผมจะถอนอะไรดีเอ่ยเอานี่แล้วกันนะครับ บิตคอยแล้วกันนะครับมาดูกระเป๋าผมก่อนนะครับผมตอนนี้ผมมีอยู่แค่35เหรียญนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ35เหรียญนะครับ เดี๋ยวผมถอนให้ดูเลยนะครับผม นี่กระเป๋าผมเอามาใส่แล้วนะครับผม เสร็จแล้วนะครับถอนเลยนะครับผม เรียบร้อยนะครับผมการถอนนะครับเข้าไปในกระเป๋าแล้วนะครับผม ตอนนี้ยัง35อยู่นะครับ เมื่อกี้ผมได้40นะครับผม เห็นไหมครับผมได้จริงๆนะครับผมนี่คือประวัตินะครับนี่ครับ เหรียญเข้ามาจริงๆนะครับผมนี่นะครับ ประวัตินี้นะครับตัวนี้นะตัวล่างนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเว็บขุดของผมนะครับผม เว็บขุดนี่เพื่อนลองไปดูในช่องผมนะครับจะมีนะครับผม เวลาเพื่อนๆทำเว็บตัวนี้นะครับเอาเว็บขุดไปขุดด้วยก็ได้นะครับผม เว็บตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ในเว็บพวกนี้ เนี่ยผมขุดอยู่เนี่ยนี่ก็ขุดอยู่นะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวก็ได้แล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็ได้เหมือนกันนะครับผมเนี่ยเดี๋ยว รอมันโหลดก่อนนะครับ แป๊บเดียวก็ได้นะครับตัวเนี้ย นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เลขนี้หมดแล้วให้มันครบ5รอบนะครับผมก็จะได้เหรียญนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับผมว่าจะเข้าจริงๆไหม เว็บตัวนี้อยู่ด้านล่างนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับตัดให้แล้วนะ เพื่อนดูดีๆนะครับนี่ยังไม่มีนะครับ ประวัตินะครับ ดูเหรียญนะครับ ไลคอยนะครับ3910นะครับผม หนึ่ง ขึ้นมาแล้วนะครับ ประวัติก็มีนี่นะครับ เว็บขุดตัวนี้ได้จริงนะครับผมเข้ากระเป๋า Faucet Hub เหมือนกัน อุ้ย กระเป๋าเก่าเขา Faucet Pay นะครับผม วันนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจแล้วนะครับผมฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะหาเว็บ ดีๆและ หาเหรียญเข้าในกระเป๋าได้เลยอย่างนี้อีกนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับบ๊ายบายนะครับผม อย่าลืมนะครับผม ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมบ๊ายบายนะครับ